นะครับนุกจะเป็นคนที่รักพ้องเพื่อนมากเลยนะ จริงๆนุกจะเป็นคนที่รักพ้องเพื่อนมาก รัก ยิ่งคนที่เคยผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นปายแก๊ปแจ็คนี่ ช่วงนั้นน้องโอมกับน้องออฟยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับ นุกปายแก๊ปแจ็คนี่คือเราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมาก แล้วก็ฝากติดตามน้องน้องแจ็คกี้ด้วยนะ เป็นน้องสุดท้องของแก๊งคำหวานนะครับผมฝากด้วยฝากด้วย ของนุกถามหาปายได้ ปายก็ถามหานุกได้ไล่ปายถามหานุกได้เพราะว่าเรามาด้วยกันเราจะอยู่ด้วยกันตลอดเลยนะครับนุกกับปาย ก็จะอยู่บ้านเราเราจะเห็นกันทุกวันอยู่บ้านเราก็เห็นกัน มางานก็ต้องมาด้วยกัน นุกอะไรเนี่ย อ๋อ นุกฝึกทักษะอะไรใหม่ๆมาบ้างทักษะอะไรหมายถึงอะไรครับนี่ อ่าแล้วก็เรื่องถ่ายรูปที่เมื่อวานนะครับที่ที่ที่เป็นกระแสดราม่าหรือว่า กระแส ที่พี่ๆเขาเอามาลง TikTok นั้นนะนะครับแล้วนุกนุกเห็นพี่เขาออกออกมาขอโทษแล้ว นะครับคือนุกจะบอกเลยว่านุกนุกก็อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกัน ด้วยความที่พี่เขาดีใจนะครับอันนี้พี่เขาไม่ได้แบบจะมาจองอ่าจองไล่หรือว่าเฮ้ยออฟมึงออกไปกูจะถ่ายกับนุกอะไรประมาณเนี้ยคือพี่เขาดีใจขอบคุณพี่ฝนขอบคุณพี่ซีนีครับ คือพี่เขาดีใจมากที่จะได้ถ่ายกับพวกเราทั้งสามคนทีนี้ แล้วเห็นไหมที่ที่ออฟกับพี่แก๊ปยืนอยู่ใช่ไหมออฟกำลังจะถ่ายแกเอาโทรศัพท์ให้ออฟแล้ว นุกเดินเข้ามาแล้วทีนี้มันบังแก แต่จริงๆแล้วมือข้างหนึ่งอ่ะแกก็ดึงเอวนุกเหมือนกันนะเออแกเออแกก็ขยับเอวนุกออกแล้วแกก็เอาออฟเอาออฟขยับไปแล้วแกที่จะแกจะเข้ามาถ่ายรูปด้วยอะไรประมาณเนี้ย อ่า นั่นแหละด้วยความว่าด้วยความว่าพี่เขาดีใจพี่เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะจะแบบ อ่าทำทำรุนแรงนะนะครับแต่แต่แต่อยู่ในรูปมันก็อาจจะรุนแรงอยู่ทีนี้ นุกก็เข้าใจพี่เขานะครับผมพี่พี่เขาก็ก็ยิ้มแย้มก็พูดก็พูดแบบโอเคอยู่นะครับพี่เขาไม่ได้ตั้งใจนะครับ เพราะนุกกันนุกก็ตกใจอยู่เพราะว่าแล้วจักรจีเอ็นเอว <laughs> มือนุกเป็นคนบาจีไง เออ แต่จริงๆก็ก็ก็ตกใจอยู่นิดนึง นะครับเพราะว่า ก็พี่พี่ทุกคนก็ลองคิดดูด้วยความด้วยความที่เราดีใจอ่ะเราอยากถ่ายรูปกับกับน้องซึ่งเรายังไม่เคยถ่ายรูปกับน้องเลยมาครั้งแรกอะไรประมาณเนี้ย ขอบคุณพี่สุวิภาครับแล้วเราดีใจเราเฮ้ย ต้องมีเราด้วยแหละอะไรเงี้ยแล้วก็โผล่มาเหมือนเหมือนเหมือนกับที่พวกเรา รู้จักกันหรือว่าพวกที่เป็นเพื่อนกันที่เขากอดข้อกันแล้วเฮ้ยกูถ่ายด้วยอะไรมานี่นะ อันนี้ก็ก็เข้าใจพี่เขานะครับผม นุกเห็นอยู่นุกเห็นอยู่แล้วนุกก็ นุกก็หันหน้าไปเบิ้งอันเอื่อยแล้วอยู่นะครับ แกแกทำแกทำแรงนิดนึงทำแรงแต่ว่าหมายถึง แล้วเห็นแห้งนุกเลยหันไปปั๊บ เออแล้วก็ยิ้มแย้มไว้ใครมาแล้วดีใจแล้วซันน่ะนะโอ้ยพี่ดีใจมากเลยอะไรมันเออนุกก็เลยคิดอ๋อพี่เขาดีใจพี่เขาไม่ตั้งใจที่จะทำแรงอะไรประมาณเนี้ย อืม แต่ว่าที่นุกไม่ได้พูดเพราะว่าหนุ่มต้มพี่น้องศิลปินน้ำกันนะครับนุกจะเป็นคนที่รักพ้องเพื่อนมากเลยนะ จริงๆนุกจะเป็นคนที่รักพ้องเพื่อนมาก รัก ยิ่งคนที่เคยผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นปายแก๊ปแจ็คนี่ ช่วงนั้นน้องโอมกับน้องออฟยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับ นุกปายแก๊ปแจ็คนี่คือเราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมาก แล้วก็ฝากติดตามน้องน้องแจ็คกี้ด้วยนะ เป็นน้องสุดท้องของแก๊งคำหวานนะครับผมฝากด้วยฝากด้วย ของนุกถามหาปายได้ ปายก็ถามหานุกได้ไล่ปายถามหานุกได้เพราะว่าเรามาด้วยกันเราจะอยู่ด้วยกันตลอดเลยนะครับนุกกับปาย ก็จะอยู่บ้านเราเราจะเห็นกันทุกวันอยู่บ้านเราก็เห็นกัน มางานก็ต้องมาด้วยกัน นุกอะไรเนี่ย อ๋อ นุกฝึกทักษะอะไรใหม่ๆมาบ้างทักษะอะไรหมายถึงอะไรครับนี่ อ่าแล้วก็เรื่องถ่ายรูปที่เมื่อวานนะครับที่ที่ที่เป็นกระแสดราม่าหรือว่า กระแส ที่พี่ๆเขาเอามาลง TikTok นั่นนะนะครับแล้วนุกนุกเห็นพี่เขาออกออกมาขอโทษแล้ว นะครับคือนุกจะบอกเลยว่านุกนุกก็อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกัน ด้วยความที่พี่เขาดีใจนะครับอันนี้พี่เขาไม่ได้แบบจะมาจองอ่าจองไล่หรือว่าเฮ้ยออฟมึงออกไปกูจะถ่ายกับนุกอะไรประมาณเนี้ยคือพี่เขาดีใจขอบคุณพี่ฝนขอบคุณพี่ซีนีครับ คือพี่เขาดีใจมากที่จะได้ถ่ายกับพวกเราทั้งสามคนทีนี้ แล้วเห็นไหมที่ที่ออฟกับพี่แก๊ปยืนอยู่ใช่ไหมออฟกำลังจะถ่ายแกเอาโทรศัพท์ให้ออฟแล้ว นุกเดินเข้ามาแล้วทีนี้มันบังแก แต่จริงๆแล้วมือข้างหนึ่งอ่ะแกก็ดึงเอวนุกเหมือนกันนะเออแกเออแกก็ขยับเอวนุกออกแล้วแกก็เอาออฟเอาออฟขยับไปแล้วแกที่จะแกจะเข้ามาถ่ายรูปด้วยอะไรประมาณเนี้ย อ่า นั่นแหละด้วยความว่าด้วยความว่าพี่เขาดีใจพี่เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะจะแบบ อ่าทำทำรุนแรงนะนะครับแต่แต่แต่อยู่ในรูปมันก็อาจจะรุนแรงอยู่ทีนี้ นุกก็เข้าใจพี่เขานะครับผมพี่พี่เขาก็ก็ยิ้มแย้มก็พูดก็พูดแบบโอเคอยู่นะครับพี่เขาไม่ได้ตั้งใจนะครับ เพราะนุกกันนุกก็ตกใจอยู่เพราะว่าแล้วจักรจีเอ็นเอว <laughs> มือนุกเป็นคนบาจีไง เออ แต่จริงๆก็ก็ก็ตกใจอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่า ก็พี่พี่ๆทุกคนก็ลองคิดดูอะด้วยความด้วยความที่เราดีใจอ่ะเราอยากถ่ายรูปกับกับน้อง ซึ่งเรายังไม่เคยถ่ายรูปกับน้องเลย มาครั้งแรกอะไรประมาณเนี้ย ขอบคุณพี่สุวิภาครับแล้วเราดีใจเราเฮ้ย ต้องมีเราด้วยแหละอะไรเงี้ยแล้วก็โผล่มาเหมือนเหมือนเหมือนกับที่พวกเรา รู้จักกันหรือว่า พวกที่เป็นเพื่อนกันที่เขากอดข้อกันแล้วเฮ้ยมากูถ่ายด้วยอะไรมานี่นะ อันนี้ก็ก็เข้าใจพี่เขานะครับ ผม นุกเห็นอยู่นุกเห็นอยู่แล้วนุกก็ นุกก็หันหน้าไปเบิ้งอันเอื่อยแล้วอยู่นะครับ แกแกทำแกทำ แรงนิดนึงทำแรงแต่ว่าหมายถึง แล้วเห็นแห้งนุกก็เลยหันไปปั๊บ เออแล้วก็ยิ้มแย้มไว้ใครมาแล้วดีใจแล้วซันน่ะนะโอ้ยพี่ดีใจมากเลยอะไรมันเออนุกก็เลยคิดอ๋อพี่เขาดีใจ พี่เขาไม่ตั้งใจที่จะทำแรง